สวัสดีครับผมแว่นแดงนะครับ คลิปนี้ก็จะมาพาทำผล pain เขาเรียกว่าอะไรนะปลุกพลังเนาะ ก็ขั้นแรกนี่ผมทำมาละ แต่พาไปดูว่าทำไงก็คือกดรับ quest มาแล้วก็มาเดินตรงลาวา 5 นาทีนะ คือถ้าเราเดินปกติมันจะตายใช่ไหมให้เรากินน้ำยากันไฟแล้วก็เดินนะ เวลาตามที่วิกิเกมมันบอกว่าเดินประมาณ 5 นาทีก็กินไปสัก 3 ขวดพอดีนะ อันนี้ก็ปรุงไม่ยากนะ ใช้แค่ปลากับ อะไรนะปลากับ สักอย่างผมจำไม่ได้ละ <laughs> แต่มันมาปรุงน้ำยานี้มาแล้วก็เดิน 5 นาทีเลย เดี๋ยวผมตัดเอาไปตอนที่ใกล้เสร็จแล้วนะ นี่พอเสร็จแล้วก็มากดส่ง quest นะ มันก็จะเสียของตามนี้เป็นหินแมกมากับ fragment แล้วก็ไอหลอดเขียวๆ ความสามารถขั้นแรกก็ทำให้เกจของ pain อยู่นานขึ้นนะ แล้วก็ขั้นที่2ก็ อันนี้คือถ้าอธิบายง่ายๆก็คือกด F แล้วเก็บลูกไฟให้ได้ 5 อันภายในรอบเดียวนะ อันนี้ไม่ครบ 5 เอาใหม่ นี่กด skill Z แล้วแบบให้ลูกไฟมันออกมา 5 อันนะ พอ 5 อันแล้วประมาณนี้ก็กด F ไปเก็บ นี่ quest ก็จะขึ้น ส่วนรีวิวผลผมขอรีวิวท้ายคลิปนะ เพราะว่าจะได้รวมไอ้นี่ด้วย รวมอันที่ปลุกพลังมาแล้วด้วย มาไปเลยอีกรอบหนึ่ง ไม่ครบ 5 อัน เอาใหม่ นี่ ถ้าตีกลมๆไปมันทำ10 รอบนะ โอเค เรามาส่ง quest กันแล้วก็ไปเริ่ม quest ที่ 3 นะ ก็มันเปลืองเงินม่วงมากๆเลยนะ โดยสรุปมันใช้ 19,000 กว่าๆเนี่ยแหละ เงินม่วง คือคลิปนี้จบผมเหลือ fragment อยู่ 80 กว่า ของที่อัพก็คล้ายๆขั้นแรกนะขั้น 2 มาดูอันที่ 3 กัน เอ้ย แต่ก่อนอื่นความสามารถอันนี้คือกด F แล้วแบบมันมีโดด 2 ครั้งนะ เดี๋ยวใช้ดู แล้วก็ quest 3นะ quest นี้คือให้ค่าคนที่ใช้ผลสายฟ้าเนาะ ดูดิผมกด skill เดียวเพื่อนผมตายเลย โคตรแรง เห็นไหม research complete แล้วก็มาส่ง quest ก็ของที่ต้องใช้มันต่างจาก2ขั้นแรกนิดหน่อยนะ คือมันต้องใช้ไอ้ Nightmare อะไรสักอย่างด้วย ซึ่งอันนี้เผื่อสงสัยว่าหาจากไหนก็ต้องตีมอนจากเกาะไอ้ Haunted Cliff นะ คือไอ้เกาะกระดูกนั่นแหละ ผมไม่แน่ใจนะต้องเปิดร่างที่ตัวเองตายแล้วตีไหมมันถึงจะ drop เพราะว่าผมตีร่างปกติแล้วมันไม่ drop ให้ผมเลย ก็ถ้าใครไปตีนะผมแนะนำให้ตีมา4อันเลยนะ เพราะว่าขั้นนี้ใช้1ขั้นต่อไปใช้3นะ นี่ขั้นที่3ก็เสร็จแล้วเป็นการใช้ skill Z แล้วก็ กดทีเดียว อธิบายไม่ถูกไว้ค่อยรีวิวทีหลัง มาขั้นสุดท้ายอันนี้ง่ายหน่อย ก็ไม่ง่ายหรอกนานอยู่ คือเก็บ orb pain 201 อันนะ จากข้อมูลในวิกิ แต่ผมก็ไม่รู้หรอกจริงๆเก็บกี่อันก็เก็บไปเรื่อยๆให้มันหมด นี่อ่ะผมก็คลิปไว้ โอเค พอเสร็จแล้วก็มาส่ง quest นะ ก็เหมือนเดิมเลย แต่ของที่ใช้ก็ตามที่บอกนะ ใช้ไอเหรียญ Nightmare 3อันเงินม่วง 9,000 คือรวมทั้งสิ้นมันใช้ 19,000 กว่าๆใครเตรียมก็เตรียมไปสัก 20,000 นะ โอเค เรามา ดูความสามารถแต่ละอย่างกันแบบที่มันเขียนไว้ก่อนแล้วค่อยรีวิว อันแรกก็คือเพิ่ม ไม่ได้เพิ่ม ทำให้หลอด ไอ pain meter มันลดช้าลงนะ หลอดอันนี้มันจะทำให้เราลด cooldown เวลาหลอดเต็ม ส่วนอันที่2ก็ เอ้า ตอนอัดผมไม่ได้อัดครบเลยโอเค ช่างมันค่อยพูดตอนรีวิวทีเดียว <laughs> ผมมาพากทีหลังนะไม่ใช่อะไร เอามารีวิวกัน ก็ก่อนอื่นก็ รีวิวหลอดก่อนนะหลอดของขั้นแรกที่ผมบอกที่เราอัพไป เห็นไอ้หลอด pain meter ด้านขวาไหม ไอ้หลอดนี้เวลาเต็มมันจะทำให้เรา skill cooldown ไวเนาะนี่เห็นไหมพอเราอัพขั้น1ไปแล้วมันก็จะลดช้ามากๆ ถือว่าดีตอน PVP แต่เอฟเฟกต์มันไม่ขึ้นน่าจะ bug นะ เฮ้ยทำไมหลอดหมดเลยน่าจะ bug อยู่ เอามารีวิว skill Z กัน อันนี้ skill Z ต้องอัพก่อนนะ มันถึงจะเป็นแบบเมื่อกี้ ที่แบบกดทีเดียวแล้วมันล็อกเป้าให้ อันนี้ก็แบบกดค้างเนาะ skill 2ก็มี2แบบเหมือนกันนะ อันนี้แบบกดทีเดียว แล้วก็แบบกดค้าง แบบกดค้างนี่เท่มาก ผมชอบมาก อันนี้เผื่อมุมนี้เห็นไม่ชัด ผมถ่ายไปอีกมุมหนึ่ง แบบต่อยขึ้นมาแล้วก็ยิงเลเซอร์ลงพื้น ก็ต่อไปเอาเป็น skill C นะมี อันนี้มี2แบบเหมือนกัน แบบแรกก็คือกดแล้วปล่อยนะ เป็นการยิงแบบกลมๆไปแล้วก็ระเบิด อันนี้ stun ศัตรูด้วยนะ ดีมาก แล้วก็อีกแบบหนึ่งคือกดค้างเนาะ แต่ขั้นนี้ต้องอัพก่อนที่เราใช้ไป 9,000 fragment <laughs> นี่ขั้นนี้ ก็ค่อนข้างดีเลยนะ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องยืนอยู่กับที่เวลาใช้ skill ดู แล้ว skill มันไกลด้วย แถมมัน stun ดีมากเลยนะใช้โดน แต่ประเด็นคือมันโดนยากอะ มาดูแบบกดค้างแล้วก็มีเกจด้วยดีกว่า ติดต้นไม้ เอาไหม ไม่แน่ใจว่าใหญ่ขึ้นไหมพอมีเกจนะ แล้วก็ skill ต่อไปเป็น skill V เนาะ skill V นี่ก็มี2แบบเหมือนกัน คือแบบกดแล้วปล่อยมันก็จะยิงลูกออกไปเลยนะ อันนี้มันจะไวแต่มัน ชาร์จนาน มันพุ่งออกไปไวแต่ชาร์จนาน อันนี้ชาร์จนานไปช้า ไม่รู้ทำทำไมแค่ hitbox ใหญ่ เอาง่ายๆก็คือกาก แนะนำให้กดทีเดียวพอนะ แล้วก็ต่อมาเป็น skill F เนาะ F นี่ มันมี2แบบเหมือนกัน ไม่จริงๆมันมี3แบบเลย คือเราอัพมาใช่ไหม มันจะทำให้โดดถีบได้ แต่เอาเป็นว่า passive ของมันอันดับแรกเลยก็คือ ถ้าเราเก็บ orb pain นะ skill มันจะ reset ทันทีนะ skill F นี่ เห็นที่ผมกดแล้วโดดเหยียบเมื่อกี้ไหม อันนี้คือแบบกดค้างนะ ถ้าอยู่บนฟ้าแล้วกดค้างเลยมันก็จะพุ่งลงไปเหยียบเลยนะ แล้วก็ต่อให้ใช้แบบกดค้างหรือไม่กดค้างมันก็ ใช้1 orb เหมือนเดิม มาดูโหมดเสริมผล pain กัน เมื่อเราตายนะ passive เหมือนผลผีเลย เมื่อเราตายเลือดจะรีมา 50% แล้วก็ buff ทุกอย่างเลย ถึก damage skill ความไว กระโดด dash ข้อดีเยอะมาก ติดตรงที่มันใช้หมัดใช้ดาบใช้ปืนไม่ได้เลย ใช้ได้แค่ผลนะ นี่เห็นไหม skill ไม่ชาร์จนานเท่าเดิมนะ คือกดแป๊บเดียวมันก็เป็นโหมดเลเซอร์ให้เลย skill 2แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถชาร์จ skill V ในร่างนี้แบบเต็มได้แบบไม่ต้องมีเกจเลยนะ อันเบลเลอร์ และแน่นอนพอเกจหมดแล้วก็จะ ตายนะ <laughs> skill ทุกอย่างก็คล้ายๆเดิมหมดเลยนะ แต่ buff มา โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับ แว่นแดงเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าน่าจะเป็นสอนฟาร์มโทเค็นแบบใหม่เนาะ ไม่ก็ PVP ด้วยผล pain นี่แหละ